ค่ะ สวัสดีครับ นะคะดาค่ะ
น้องมินค่ะ
And you?
My name is Taka.
ทากะนะคะ ก็โอ้โห วันนี้เป็นวันที่เราทำ เอ็ม วี นะคะ เรื่องของเรานะคะ แล้วก็เอ่อได้นางเอกเป็นน้องมิน แล้วก็ทากะนะคะ ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเอ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
How do you feel tonight? Eh, Today, like,
Yeah, so excited.
<laughs> is this your first time for for Thai?
Uh, this is my second time,
Oh,
but this is my first music video.
โอเค แล้วก็วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะเอ่อทำงานอย่างแบบว่าสนุกนะคะ แล้วก็แบบว่าสำเร็จด้วยดีนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยินดีมากๆที่ได้เอ่อทำงานด้วยกันนะคะ
ใจเหมือนกันเลยค่ะได้เจอพี่ดา
ค่ะดีใจมากค่ะ ใช่ <laughs> Okay, what do you think?
อ่ะแล้วก็
Uh, how do you feel about my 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 music when you hear? Because you don't understand Thai.
Yeah, but I just heard the, the detail from my bloopers, like my friend, and then he, uh, my she also told me how what it is.
<laughs> อืม
Now I feel so excited.
เออ
I really like this song.
อ่าแล้วก็แล้วก็น้องๆช่วยฝากช่วยฝากเพลงนี้หน่อยครับช่วยฝาก เอ็ม วี เพลงนี้หน่อยอ่ะ
เป็นไงบ้างเพลงนี้ฝากเลย
ฝากฝากให้คนดู
ก็ ฝาก เอ็ม วี เรื่องของเรา แล้วก็เพลงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ก็
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากพี่ดาร้องเพราะมาก แล้วก็ เอ็ม วี นี้ก็แบบ location สวยมาก ทุกอย่างแบบสวยหมดเลย
อือหือ
ก็ฝากด้วยละกัน
โอเค
Do you want to say something? Like, okay, you okay? <laughs> Okay. Okay.